สวัสดีครับพี่ๆนะ พระผมจะดูไม่เป็นนะได้มาไงขายอย่างนั้นบอกเลยเก๊แท้พี่ดูเองเลย นะ อันนี้ผมเอา350รวมส่งนะพี่ แต่หลวงพ่อรวยเนี่ยเก๊แท้ผมไม่รู้นะ อันนี้เอา160รวมส่งนะ วัดกาวหลงกาหลงเนี่ยพี่ เก๊แท้ผมไม่รู้นะพี่นะตัวเอง นี่มา160พอรวมส่ง ดูเก่านะแต่ดูไม่เป็น ตรงนี้ผมเอา250รวมส่งพี่ หลวงปู่ทวด รุ่นนิรัน ตราย ตรงนี้ผมเอา160พอรวมส่ง พระผมไม่เก่านะไม่รู้ขายออกเปล่า พี่สนใจก็ติดต่อมา ผมฝากเฟซชื่อเฟซผมไว้ข้างล่าง ตรงนี้ผมเอา160รวมส่ง นี่เหมือนกัน หลวงปู่หมุน อันนี้เราเอา160หลวง พ่อเทพพะโล เนี่ย อันนี้ผมเอา100เดียวกันรวมส่ง อันนี้เอา150รวมส่ง อันนี้เป็นแก้วจะเป็นหยกเลยผมดูไม่ออกนะเคาะลองเคาะกับพื้นดูเหมือนกับเหมือนหินเหมือนอะไรนี่แหละ อันนี้เอา150พอรวมส่งนี่ หลวงพ่อคูณนะ ไม่รู้เก๊แท้พี่เอา160 บาทรวมส่ง นี่ก็หลวงพ่อคูณเหมือนกัน160 บาทรวมส่ง นี่ อีกแล้วเนี่ย เอา160 บาทหลวงพ่อเงินรุ่นพิเศษรวมส่งนะพี่ ตรงนี้หลวงปู่ทวด ดูไม่เป็นนะ วัดประสิทธิ์ชัย จังหวัดตรังเนี่ย นี่ผมเอา250รวมส่ง ขอบคุณมากครับพี่